ที่นี่เราจะไม่ใช่คนแก่อีกต่อไปเราจะใช้ TNT ยังไงล่ะ โอ้ นี่ผู้เชี่ยวชาญ TNT มาแล้ว จะไปไหนลูกจะไปไหนลูก มาหาพ่อเลยลูก นะ นี่ไงนี่ไงลงไป ว้าว โอ้มีคนชอบมาแล้วเนาะ อุ้ย เกือบเลย เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ย เรียบร้อย โอ้ เอา ลงไป ลงไปโอ้โห เชี่ยเอ้ย พังไปพอนปะวะ ไปแล้วกูไปแล้ว กูไปแล้ว บ้านแตกแล้วมึงบ้านแตกแล้วมึง เอ้าถูกกูล่วงเฉย โอ้ยตีแล้วไป เตียงพังอีกให้ตายเถอะพังเตียงกูกูพังเตียงมึง โอ้โหมาไม่พูดไม่เสียงเลยเนี่ยฮะ เฮ้ย หมดแล้วบ้านพังแน่หนู บ้านมึงพังแน่ นี่ไงล่ะบ้านพังบ้านพังบ้านพังอ่ะรู้จักไหมอะฮะนี่ไงบ้านพังไปแล้ว มาละ โอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้เด็กสมัยนี้เนี่ยมันตีแรงจริงๆอ๋อไม่รู้ตัวอีกว่าบ้านมันกำลังจะแตกเนาะ น่าสงสารจริงๆคนที่ไม่รู้ตัวบ้านตัวเองกำลังจะแตกเนี่ยมันช่างน่าสมเพชยิ่งนัก วิ่งมาทางนี้ วิ่งมาทางนี้ กระโดดไปทางนี้ แตกบ้านแตก ไม่รู้ตัวอีกนี่ไงล่ะไปซะ บ้านแตก เฮ้ยสีเขียว เฮ้ย โอ้โหTNT ไฟ มาแล้วไปไหนเอ๊ะ โอ้โหปีนบันไดปีนบันไดหนี ปีนบันไดหนีเลยเหรอฮะ มึงจะโดดไปไหนหนาเนี่ยอะ อุ้ย นี่ไงโอ้โหพอเห็นมีธนูเข้าเห็นมีธนูเข้าหน่อยแม่งวิ่งหนีเลย โอ้มันวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วโอ้โหไปแล้วให้ตายเถอะ วิ่งหนีไปแล้วโอ้โหธนูโอ้โหไม่โดนแม่งเลยวิ่งตามเลยเหรอวิ่งตามวิ่งตามกูวิ่งตามอย่างเดียววิ่งตามกูตามยันบ้านแต่มา เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ย โอ้ โอ้ กลัวกลัวเป็นโรคกลัวธนูเหรอไอ้หนู เฮ้ย โอ้โหเล่นแรงกันนะเนี่ยเล่นแรงเหมือนกันนะเนี่ยนี่ไงล่ะ โอ้ ไอ้นี่เป็นโรคกลัวธนูอะ